กราฟเส้นเนี่ยจะมีจุดเด่นที่สุดเลยก็คือลักษณะของเส้น trend line ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถมองอนาคตได้
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับใน Easy Excel นะครับวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของกราฟนะครับกราฟที่จะสอนวันนี้จะมีตัว 4 ตัวหลักๆ ที่เราจะใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับก็จะเป็นกราฟแท่งนะครับกราฟวงกลม กราฟเส้นนะครับและสุดท้ายก็คือกราฟน้ำตกนะครับแต่ละกราฟจะเป็นยังไงและวิธีใช้จะต่างกันยังไงนั้น ไปติดตามชมกันเลยครับไป เอาละครับก็อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องของกราฟนะครับกราฟที่พี่จะสอนวันนี้ก็จะมี 4 แบบหลักๆนะครับ กราฟแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นกราฟแท่งนะครับ กราฟแท่งเนี่ยจะมีจุดเด่นก็คือสามารถมองเห็นความแตกต่างนะครับของชุดข้อมูลความสูงความต่ำนะครับ ความมากความน้อยของชุดข้อมูลเนี่ยได้ง่ายที่สุดนะครับ วิธีการทำกราฟนะครับ เราคลุมข้อมูลเสร็จแล้วเรามาที่ insert นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีรูปแบบกราฟให้เราเลือกอยู่เยอะแยะเลยนะครับ วันนี้ที่พี่จะสอนจะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ เริ่มจากตัวกราฟแท่งก่อนนะครับพอเราคลิกกราฟแท่งขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีตัว default ขึ้นมาเป็นประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่ามีรูปแบบให้เราเลือกต่างๆ มากมายนะครับ ทั้งแท่งตั้งและก็แท่งนอนนะครับ น้องชอบแท่งแบบไหนน้องก็เลือกแบบนั้นได้เลยนะ วันนี้พี่จะลองเลือกมาสักตัวหนึ่งก่อนนะครับ เห็นไหมครับ พอเรา ดึงออกมาเป็นกราฟแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ากราฟนะครับมันดูง่ายนะครับ ดูง่ายกว่าเวลามันเป็นชุดข้อมูลแบบนี้นะครับ มันเป็นแค่ตัวเลข แต่พอเป็นกราฟแล้วเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าคนที่สูง 180 เนี่ยมีจำนวนอยู่เยอะกว่าคนที่สูง อื่นๆนะครับ แล้วก็คนที่สูงอยู่ประมาณ 151 หรือที่เรียกว่าผู้หญิงตัวเล็ก น่ารักนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ น้อยๆนะครับ ซึ่งกราฟแท่งนะครับ เราสามารถเพิ่มชุดข้อมูลได้นะครับ อย่างเช่น กรณีนี้พี่อยากจะเพิ่มนอกจากผู้ชายแล้วพี่อยากจะให้ผู้หญิงนะครับกับบุคคลที่3นะครับเพศที่3เนี่ยเข้ามาอยู่ในกราฟเดียวกันนะครับ พี่ก็แค่คลิกที่ตัวตารางเสร็จแล้วเอาเมาส์มาจี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากมาทางขวา แค่นี้ครับ ตัวกราฟก็จะเพิ่มชุดข้อมูลให้เรานะครับ ตามที่เราต้องการ ต่อมานะครับตัวพายกราฟนะครับ พายกราฟเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆ กับตัวกราฟแท่งนะครับ คือตัวข้อมูลเนี่ยจะไม่ได้มีความเชื่อมโยงอะไรกันนะครับ เพียงแต่ว่าบอกสัดส่วนของข้อมูลในแต่ละชุดข้อมูลนะครับ พี่จะลองคลุมดูนะครับ แล้วก็มาที่ insert เหมือนเดิม แล้วก็มาเลือกที่พายกราฟตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีพายกราฟหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ที่นิยมกันจะเป็นตัวนี้ นะครับ ซึ่งชุดข้อมูลแบบนี้มันจะง่ายในการมองนะครับว่าพอเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าสีเหลืองเนี่ยมีเยอะกว่าชาวบ้านนะครับ คนกลุ่มนี้คือคนกลุ่มใหญ่ของคนในโรงงานนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากรู้มันคืออะไรเราก็มาดูข้างล่างนะครับ สีเหลืองคือจักรยานยนต์ส่วนตัว หมายความว่าคนส่วนใหญ่ในโรงงานนะครับ ขี่จักรยานยนต์ส่วนตัวมาทำงานเกือบจะครึ่งหนึ่งนะครับ สมมุติว่านอกจากตัวกราฟแล้วเนี่ยเราอยากให้มันมีข้อมูลขึ้นมาด้วยนะครับเราก็คลิกขวาครับคลิกขวาได้ เสร็จแล้วก็มาที่ add data label ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีตัวเลขขึ้นมาเห็นไหมครับ ซึ่งตัวเลขตัวนี้คือจำนวนของแต่ละชุดข้อมูลนะครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มชื่อนะครับเราก็แค่คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็มาที่ format data label นะครับ มันก็จะมีข้างหลังนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ น้องก็ไปคลิกตรง category name นะครับ มันก็จะขึ้นชื่อว่าแต่ละสีเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เสร็จแล้วก็สมมุติเราอยากได้เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แล้วก็เอากดเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนข้างล่างนี้นะครับ ชุดข้อมูลตรงนี้ถ้าเราไม่ต้องการเราก็คลิกนะครับ แล้วเราก็กด delete แค่นี้เองครับ เวลาเราดู Presentation หรืออะไรต่างๆนะครับ ไอ้แบบเนี้ยเวลามันอยู่ใน Presentation แล้วเนี่ยมันจะดูน่าดูกว่านะครับ น่าดูกว่าที่มันจะเป็นลักษณะของชุดของข้อมูลแบบนี้ นะครับอันนี้คือตัวกราฟวงกลมนะครับ ที่ฝรั่งเขาเรียกพายกราฟ ต่อมากราฟเส้นนะครับ กราฟเส้นก็จะเป็นชุดข้อมูลอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีความเชื่อมโยงกันต่อเนื่องกันนะครับ อย่างเช่นอันนี้พี่จะทำเป็นยอดขายนะครับ ยอดขายของวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 แบบนี้นะครับ พี่คุมข้อมูลทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ insert เหมือนเดิมครับ กราฟเส้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปครับ แล้วก็เลือกมาสักรูปแบบหนึ่งนะครับสมมุติพี่เลือกรูปแบบนี้ รูปแบบนี้ดีกว่าดูง่ายหน่อย โอเค นะครับ จุดเด่นของตัวกราฟเส้นนะครับ อย่างที่บอกว่าข้อมูลเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงถึงกันหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวกราฟเส้นมันจะมีลักษณะของการมองเทรนนะครับ เทรนของยอดขายนะครับ ว่ายอดขายเนี่ยตอนต้นเดือนเป็นยังไง ตอนปลายเดือนกลางเดือนเป็นยังไง ขายดีช่วงไหน ช่วงไหนขายไม่ดีนะครับ แบบนี้จะช่วยเราได้เยอะนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งนะครับ คือเราคลิกขวาแล้วก็เราก็มาพิมพ์ตรงที่ add trend line ตรงนี้นะครับ พอเราพิมพ์ add trend line ปุ๊บ มันจะมีเส้นปะๆขึ้นมา ไอ้ตัวนี้ครับตัวสำคัญนะครับ เป็นจุดขายของกราฟเส้นเขา มันจะบอกว่าตอนนี้นะครับ แนวโน้มยอดขายของเรามันเพิ่มขึ้นนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึงปลายเดือน นะครับ อันนี้คือลักษณะของกราฟเส้นและจุดเด่นของมันนะครับ ต่อมาตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวกราฟน้ำตกนะครับ อันนี้เราจะคุ้นเคยกับมันดีนะ เวลาเราดูข่าวหรือว่าเรา เข้าอินเทอร์เน็ต แล้วไปเจอกราฟรูปแบบหนึ่งเป็นลักษณะของน้ำตกนะครับ ฝรั่งเขาเรียก waterfall นะครับ แปลเป็นไทยก็น้ำตกนั่นแหละตรงตัว วิธีการใช้งานเนี่ยมันจะต่างกับกราฟเส้นนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่ากราฟเส้นเนี่ยมันจะดูชุดข้อมูลตรงไปตรงมาเลยครับ วันที่ 1 ขายได้เท่าไหร่ วันที่ 2 ขายได้เท่าไหร่นะครับ แต่ตัวกราฟน้ำตกเนี่ยมันดูที่ผลต่างนะครับ เวลาดูมันดูที่ผลต่าง อย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างนะครับ พี่ไปเล่นหมากเก็บแล้วกันนะครับ พี่ไปปอยเปตเล่นหมากเก็บ นะครับ ดังนั้นความเปลี่ยนแปลงแรกเลยเนี่ยคือ0 บาท ถูกไหมครับ ต่อมาผ่านไป 1 วันนะครับ พี่เล่นแล้วพี่เหลือ 950 นะครับ ความเปลี่ยนแปลงมันก็จะเท่ากับ นะครับ 950 ลบด้วย 1,000 นะครับ นี่คือเงินที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือลดลงมา 50 บาทนะครับ เราก็สมมุติเราจะทำกราฟนะครับ เราก็คุมข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่ insert นะครับ แล้วก็มาเลือกกราฟตรงนี้นะครับ waterfall น้ำจะเป็นตรงนี้ แล้วก็เลือกอันแรกนะครับ ดูง่ายที่สุด จุดเด่นของตัวกราฟตัวนี้ครับ ก็คือสมมุติว่าวันต่อไปนะครับ พี่เล่นต่อพี่ได้ 1,200 นะครับ เงินในมือนะ เงินในมือจาก 950 พี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 1,200 บาทนะครับ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคือ 250 สังเกตนะครับ มันจะมีกราฟแท่งสีน้ำเงินโผล่ขึ้นมา โดยกราฟแท่งสีน้ำเงินเนี่ย มันจะเริ่มจากข้อมูลสุดท้ายนะครับ ขอบสุดท้ายของข้อมูลก่อนหน้านะครับสมมุติพี่ทำไปเรื่อยๆนะครับ พี่เล่นต่อไปพี่ได้เป็น 980 แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 1,100 นะครับ แล้วก็กลายเป็น 1,250 แล้วก็เพิ่มมาเป็น 1,800 นะครับ แล้วก็เพิ่มมาเป็น 2,540 นะครับ สุดท้ายพี่ก็เหลือที่ 930 บาทนะครับ เราก็ทำนะครับ พอเราใส่ค่าความเปลี่ยนแปลงสังเกตนะครับ ตัวกราฟก็จะขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของ waterfall นะครับ สมมุติพี่เล่นต่อนะครับ พี่ยังไม่เลิกนะครับ นะครับพี่ใส่เข้าไปอีกนะครับ ความแตกต่างของมันไปเรื่อยๆ จนในที่สุดนะครับ พี่ก็เหลือ 0 บาทนะครับ เนี่ยฮะลักษณะของกราฟสังเกตนะครับ มันจะเริ่มจาก0นะครับ แล้วมันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นตามชุดข้อมูลนะครับ ที่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็มาจบที่ติดลบ 1,000 บาทนะครับ จากที่เราเริ่มที่ 1,000 บาทนะครับ แล้วเราก็ติดลบ 1,000 บาทนะครับ สุดท้ายเงินเราก็เหลือ 0 บาทนั่นเองนะครับ นี่คือลักษณะของการใช้ไอ้ตัวกราฟ waterfall นะครับ ก็น้องๆคงจะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวพี่สรุปสั้นๆให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวกราฟแท่งนะครับ กราฟแท่งมีไว้สำหรับดูชุดข้อมูลเปรียบเทียบในเชิงที่ว่ามีอะไรมากอะไรน้อยกว่ากันนะครับ โดยไม่ได้สนใจเป็น percentage ข้อดีของมันคือมันสามารถใส่ข้อมูลได้มากกว่า 1 ชุดข้อมูลนะครับ ส่วนอันที่2นะครับ ตัวพายกราฟนะครับ ข้อดีของมันเลยเนี่ยคือมันมองชุดของข้อมูลเนี่ยเป็น percentage นะครับ แล้วก็สามารถมองได้ง่ายนะครับ เรามองบางทีเนี่ยกราฟนี้กราฟเดียวสามารถอธิบายได้หลายอย่างมากนะครับ ก็เหมาะกับการนำไป Presentation นะครับ ใส่ใน PowerPoint ก็สวยดีนะครับ กราฟนี้ ต่อมานะครับ กราฟเส้นนะครับ กราฟเส้นเนี่ยจะมีจุดเด่นที่สุดเลยก็คือลักษณะของเส้น trend line ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถมองอนาคตได้นะครับ อย่างที่บอกว่าตัวกราฟเส้นเนี่ยข้อมูลมันจะเชื่อมโยงถึงกันหมดนะครับ มีความต่อเนื่องและเชื่อมโยงกันนะครับ ก็คือว่าตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 29 นะครับ เทรนของยอดขายเป็นยังไง แล้วเราก็สามารถพอจะเดาต่อได้ว่าวันที่ 30 และ 31 จะเป็นยังไงต่อในแง่ของทฤษฎีนะครับ ส่วนหลักการบริหารอะไรนั้น มันก็เป็นเรื่องของ ศาสตร์อีกหลาย ๆ ศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นอีก tooling หนึ่งที่เอามาช่วยในการบริหารงานได้นะครับ ต่อมาสุดท้ายนะครับ ตัวกราฟน้ำตกที่พี่สอนไปในวันนี้นะครับ ตัวกราฟน้ำตกเนี่ยลักษณะของมันจริง ๆ เลยเนี่ยถ้าน้องจำได้นะครับ ถ้าน้องมองออกนะ พี่คลุมมาทางด้านซ้ายแบบนี้ จริง ๆ มันก็คือกราฟเส้นนั่นแหละครับ คือกราฟที่ข้อมูลมีความเชื่อมโยงถึงกันมีความเชื่อมโยงกัน มีความเชื่อมโยงและต่อเนื่องกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 13เนี่ยครับ ยอดนะครับยอดเงินในกระเป๋าของเรานะครับ เพิ่มขึ้นลดลงเพิ่มขึ้นลดลงอยู่แบบนี้นะครับ จนในที่สุดมันก็ลงเหลือ0บาทนะครับ แต่ในตัว waterfall เองเนี่ยเขาจะมองมาทางด้านขวานะครับเขามองมาที่ความเปลี่ยนแปลงของตัวเงินที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับ อย่างวันที่1นะเงินลดลง 50 บาทนะครับจากตอนเริ่มต้นนะครับ ส่วนวันที่ 2 ก็เพิ่มขึ้น 250 บาทจากวันที่ 1 วันต่อมาวันที่3นะครับก็ลดลง 220 บาทจากวันที่2นะครับอารมณ์ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวกราฟเนี้ย ส่วนใหญ่ถ้าน้องสังเกตนะครับ น้องจะเห็นมันบ่อยๆ มากเลยเนี่ยก็อยู่ใน ตลาดหุ้นนะครับในกระดานหุ้นต่างๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันง่ายในการมองวิเคราะห์ว่าช่วงไหนที่หุ้นตกช่วงไหนที่หุ้นขึ้นนะครับ อย่างถ้าเป็นกระดานจริงนะครับไอตัวที่เป็นอย่างเงี้ยสีฟ้าๆนะครับจริงๆในกระดานหุ้นจะเป็นสีเขียวนะครับไอที่ลงแบบเนี้ยสีส้มของเราอ่ะจริงๆในกระดานหุ้นจะเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งถ้าพี่มองแบบนี้พี่จะบอกเลยว่าวันที่8เนี่ยเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับทำให้เกิดหุ้นตกลงมาเยอะมากและเส้นยาวกว่าชาวบ้านนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงในแง่ลบนะครับ ยาวกว่าชาวบ้านนะครับ แล้วก็ออก sideway มาเล็กน้อยนะครับก่อนจะขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็ตกต่อนะครับ ลักษณะการมองก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งกราฟทั้ง 4 แบบนี้มันก็จะมีประโยชน์นะครับ และวิธีการเอาไปใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ น้องๆลองฝึกนะครับ ลองเอาข้อมูลมาฝึกเล่นกราฟกันดูนะครับ แล้วก็ถ้าเราสามารถ expert ได้นะครับ เราอ่านกราฟแตกฉาน สามารถเอานำมาวิเคราะห์ได้นำมา Presentation ได้ มันจะเป็นประโยชน์กับตัวเรามากเลยนะครับในอนาคต สำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ข้อมูลนี้นะครับ แชร์ความรู้นี้ไปให้กับเพื่อนๆนะครับ เราจะได้มีความรู้แล้วก็เก่ง Excel เหมือนๆกันนะครับ โอกาสต่อไปพี่อาจจะมีโอกาสในการเจาะลึกตัวกราฟได้มากกว่านี้ในแต่ละแบบนะครับ ซึ่งจริงๆกราฟแต่ละแบบเนี่ยมันยังเล่นลงไปได้อีกเยอะมากนะครับ อันนี้พี่พูดแค่ผิวๆของมันเท่านั้นเองนะครับ อ่ะพอเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Everybody fucking jump. Everybody fucking jump. Everybody fucking jump. Everybody fucking.